โอ้ยเป็นฝูง โอ้ โอ้ยโอ้โห โอ้โห ตัวเบ้อเร่อขาวโบ๊ะ ขาวโบ๊ะมาแล้ว อยากกินปลาต้องเอาแหฝรั่งไปใช้
ถ้ามีปลายังไงก็โดน
โอ้โหขาวโบ๊ะทุกรอบเลยโอ้โห มีแหฝรั่งจานบินได้กินปลาแน่นอน โอ้ย
สู้ได้แล้วทุกคน
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ ช่วงน้ำแดงปลาเยอะมาก
ปลากระสูบ
ถ้าช่วงน้ำแดงๆนะทุกคนนะปลาจะชมปลาเยอะมาก
ไป
ไป มาลุ้นกัน มาลุ้นปลาตัวใหญ่ ได้โอ้ปลากดอีกแล้ว
ปลากดเหรอ
ปลากดตัวที่สองโอ้ยปลากดตัวที่สองทุกคน จะบอกว่าปลากดเข้าแถวอะไรนี่ปลดยากทุกที
ปลากดมาอีกแล้ว ที่ปลากดต้องตกเบ็ดเนาะ
ใช่จริงๆปลากดต้องตกเบ็ด
นี่
หมานทุกรอบเลยทุกคน โอ้ยเป็นฝูงโอ้ย ปลากระมังตัวเบ้อเร่อทุกคน หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
บอกแล้วว่าแหฝรั่งเราหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลยดอกนี้
ใกล้เต็มถุงแล้วอะโอ้โหมีแต่ตัวใหญ่ๆหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ โอ้ยปลากระจก
ฝูงปลากระจก
ดู ปลากระจก
โอ้โห แต่ได้ ปลาสร้อยตัวเล็ก
ไปโอเคนะวันนี้มันหวาน
หวาน
หวาน
หวานเจี๊ยบเลยวันนี้